อืม โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วละมั้ง นี่ครับงานที่สั่งได้แล้ว
อืม นี่นาย ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีจุดผิดพลาดอยู่นะ เอาไปแก้ไป
เออ จะว่าไปแล้ว คุณไม่มีกระเป๋าแล้วครับ ความจริงแล้ว ชุดทำงานควรที่จะมีกระเป๋านะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เสียบปากกา
อ๋อ ที่เสื้อฉันไม่มีกระเป๋าน่ะเหรอ พอดีตัวนั้นมันซักอยู่นะ แล้วตัวนี้มาแทน ทำไมอะ
เออเอ๋
ก็เก็บไว้ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ย เอ้ย งานเยอะไปหมดเลย ขี้เกียจทำเว้ย เอ๊ะ เอ๊ะ
ฮ่าเสร็จไปอีกงานแล้วสิเรา เที่ยงนี้กินอะไรดีนะ
เออ เน่คนทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันดูไม่ดีนะ ทำไมถึงได้เอาไปติดไว้แบบนั้นล่ะครับ เอาออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
หา ก็ฉันเห็นมันวางอยู่ตรงนั้นก็เลยเอามาใช้อะสิ พอดีกระดุมมันขาดนะ ขอใช้หน่อยไม่ได้หรือไง
อืม บ้าเอ้ย บ้า บ้าเอ้ย บ้าที่สุดเลย เชี่ย
อะ
ต้องรีบทำหน่อยแล้ว เฮ้ยชึบปึ๊บชึบปึ๊บปึ๊บชึบปึ๊บปึ๊บชึบปึ๊บชึบปึ๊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 บ
เออ
ขอโทษนะครับ
เฮ้ย จะจะขอโทษทำไมเล่า
ฮะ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 
เอ้า แล้วแล้วก็เดินไปเฉยเลย
ฮึบ
อะจะว่าไป ตอนหมอนั่นจับเสื้อเรา เอะเอ๋เอาเข็มกลัดมาติดให้หรอกเหรอเนี่ย อืม เจ้าหมอนั่น น่ารักกว่าที่คิดอีกแฮะ
อ้าย นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ทำไมรู้สึกผิดชะมัดเลยล่ะ บ้าเอ้ย บ้าที่สุดเลย